อีกให้เองสิ
เอาไปไปลูก
ให้เอง
นี่ไงอ่าป่าป่าให้ดูนี่ เอาแม่ปลาให้
ให้เร็ว
ตัวนี้ตัวนี้ เกาะแน่นเลย
เพราะว่าส่วนใหญ่สัตว์เราอ่ะมันจะเก็บผลไม่ได้ค่ะ
อืมแล้วตัวนี้ตัวนี้กินอะไร
ตัวนี้กินแครอทค่ะชื่อไมเคิลไมเคิลมาให้ไมเคิลเร็วอ่ะไมเคิลบอกไมเคิลมามา
ไมเคิล ไมเคิล
มามาไมเคิลมามา
ไมเคิล ไมเคิลใจเย็น
ไมเคิลไมเคิลใจเย็นสิ
ไมเคิลใจเย็น
ไมเคิลเอ้ยเก่งจังเลยตบมือ ดูที่กระต่ายดูสิลูก โอ้มีกี่ตัวเนี่ยกระต่ายมีกี่ตัวอ๋อมีหลายตัวเลยเหรอคะ แล้วพักแครอทเหรอพักแครอทอ้วนยังอ่ะ อันนี้ปานีค่ะ อ๋อเหรอ
พี่ตายกด อ่าตัวนี้ตัวนี้ เออ
เอายางลูก เอายางยางสิเอายาง ไม่ไกลๆเลยดิแม่ ปานีไอ้นี่ตัวนี้ปิดชื่อปานี เป็นไม่กินหญ้ายายลูก นี่แม่ปิดฟาร์มให้ลูกเลยคนเดียวเนี่ย แหมมันตาไปดูละลาแล้วกันนะ
โอ้ยโอ้ย
ทำไมทำไมมันพุ่งมา
มันงับแล้วปล่อยมือนะลูก อ่ะปล่อยทำให้ดูปล่อยทำให้ดูอันนี้ปล่อยทำให้ดูเนี่ยอ่างับแล้วก็ปล่อยมือ
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆยายบอกยายบอกปล่อยมือก็ปล่อยอ่ะปล่อยมือ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีมันมาแล้วโอ้โหใช่
หนึ่งสองสามอ่ะเราตั้งนี่เออเดี๋ยว เอาหมุนหมุนหมุนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาป้าป่าหมุนอ่ะป้าป่าหมุนจับมือ
ตรงนี้อันนี้ยึบเข้ามา
หนึ่งสองสามหมุนเอาลง ออก โอ้โห ออกจากมือ แล้วลูกเดียวแค่ อุ้ยตกแล้วไหนอะ
อยู่ที่เท้าฟ้าไง อ่ะไปไป ไปให้อาหารปลาค่ะไปแบบนี้ก็น่ารักเนอะ
อืม
ไปดิลูกไปให้อาหารปลาไป
เอาทำมั้ง
อ่ะป้าป๋าแกะให้หน่อย
เอาปลาครับเอาปลาป๋าแกะหน่อยป้าป๋า เปิดไข่หน่อย
เอาเหยียบไปใกล้ๆเหยียบไปใกล้ๆ โอ้โห
อ่ะ
ยายเราว่าบ้านเราตัวใหญ่โอ้โหฟ้า
เอาช้าๆที่ที่ลูก
หนูไปใกล้ๆหน่อยสิลูกไปใกล้ๆหน่อยขยบหน่อย
เอาโยนไป
เออนั่นแหละค่ะลูก
โหมันบวดเดียวหมดเลย
ตัวมันใหญ่มากเลยอะบ้านเราตัวเล็กไปเลยอะลูก
เหลือเทหมดเลยเหรอลูก
ฟ้าหมดเลยเหรอลูก
กินแล้ว
เอาเปลือกมาเปลือกมันจะเท
มาที
เรียบร้อย
ป้าป๋า
เรียบร้อย
หนูไม่ อ้าว
จับที่หมาไปแล้ว
ไปไหม
ได้นะ
ป้าเทเลน่าใจดีลูก
ไปไหมตกลงไปไหมลูก
ไปไหม
คุณโดเลอร์
ยายอะ
ขี่ขี่เปล่า
ขี่สิ
ขี่เปล่า
ลองลองให้ลองเขาขึ้น
อ่ะลองขึ้นหลังลองขึ้นหลัง
ไม่เอายายยายช่วยพูดยายช่วยพูด
อ่ะ
ทำไมล่ะลูก
นี่
อีกรอบกรอบกรอบไงเหมือนที่เราเคยไปทาน
ไง นี่ไงนี่กับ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 ที่หนูไปดูตัวเล็กๆไง
เนี่ยเนี่ยมันจับได้เนี่ย เออ
ผักเปีย
ตัวใหญ่
นี่ไงผักเปียเหมือนม่านฟ้าเลยโอ้ผักเปียเหมือนกันเลยนี่ไง เอาสิลูก
ลองนั่งไหม
ยายก็อยากให้หนูเออเอ้ยตบหัวตบหัวตบหัว
ยายกินดีชาเขียวของยาย
เหรอ
ป่าน้ำมันลง
อืม เข้มข้นดี
อันนี้น้ำอะไรนี่
อืม
เปรี้ยวอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายลองชิมดิ
เปรี้ยวไหม
อืม
เปรี้ยวป่ะชอบจริงๆมันต้องคนนะแม่มันต้องคนก่อนอะ
มันเปรี้ยวๆหวานๆป๋าชอบ ไม่ต้องคนหรอกอืม อร่อยมากเยี่ยมไหมบอกแม่สิเยี่ยมไหม อืม
โอ้โห
ฟักทองไงของเรา
อ่ะกินได้